กระบะตอนเดียวสภาพสวยๆนะฮะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ออกป้ายแดงมาตั้งแต่ เจ้าของเดิมนะครับมือเดียวเลย สีสวยทั้งคันนะครับยางสวยล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ คัดซีสวยแน่นอน สีสวยทั้งคันนะครับผมคันนี้ ปีสองพันหกนะครับสองพันห้าทับสองพันหก ตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผม รถบ้านแท้ไม่เคยชนนะครับคันนี้สวยจริงใครหาตอนเดียวไว้ใช้งานอยู่นะฮะแวะมาดูรถจริงได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อืมสีสวยทั้งคันเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ยางดีช่วงล่างดี อ่าสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะครับมีดอกคูณอยู่หน้ารถด้วย โอเค